เทื่อบางทีมีเงินหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เนาะ อ่ามันก็สามารถเก็บเพชรได้พี่น้องเลยแต่ว่าเฮาทุบแล้วมันบ่แตกนะ
มันบ่แตกเนาะ
แม่น ถ้าว่ามันแตกก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเอาเข้ามาคูณเลย อ่าถมเลย เอฟ ซี เพิ่นว่า คือพากันรวยแท้ว่าซั่นเฮ็ดเฮือนแล้วพากันทุบทิ่ม
เดี๋ยว เฮ็ดได้จ้ะ ให้อันเอาก้อนบ่เก่านี่บ่ซั่นบ่
และนี่นี่จักสิว่าจังไดเด้อพี่น้องเด้อคือเฮือนนี่เฮามีแบบแผนเฮ็ดไหมเนาะ อืมบาดนี่ ตกคำแรงมาเนาะทางไอ้สวนเพิ่นก็พุ่นแล้วบาดที่นี่ อ่าดังพื้นดังไฟหนึ่งเขาควันกระลุกกุกกัวอยู่เนาะ อ่าสบายดีเด้อลูกหลาเด้อ อันหน้าเขาเจพาพุ่นเนาะทางไอ้สวน
นี่นี่มันมันมันสีไม้หัวนั่นเนาะ
<laughs> อันนี้แหละอ้ายเอ้ยตัวนี้แหละนี่ เออตัว เขาแรงบ่
เออเขาแรงแล้วนี่
อืม อืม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 เป็นยังไงเห็นทีมงานขึ้นมา
เออดีใจ
ดีใจเนาะก็เดี๋ยวโอ้ยอ้าวมีเคียงสองขาบ่นี่
เชียงสองขา
เอาแล้วเคียงสองขาก็มีบัตรที่นี่
พาพา พาพา
บ่พอใช้ลายเด้อไฟไหม้หวดเข่าเจ้าได้
นี่นี่บ่เวียด
เออ
เบิ่งได้ยัง
<laughs> เอามาเบิ่งดูนะ
ไปหนึ่ง
ไฟ ไฟมันลุก
อืม
ลูกชายบ่
ลูกมันนะลูก
เบิ่งดูฮะ
เออแล้ว
ยังใส่ได้อยู่
โอ้เบิ่งดู คักแท้นี่
ใช้ได้อยู่บ่เดี๋ยวนี้กะ
ยังใส่ได้
เจ้าบ่เป็นคนเฮ็ดนะ ฮะ เบิ่งดูผู้นี้ว่า
แม่แล้วลูก
โอ้
ใส่พื้นลาย
บัดหน้าเจ้าเฮ็ดกว่านี้เด้อ
เต่าเลยเนาะ
บัดหน้าเจ้าเฮ็ดแฮงกว่านี้
นี่มันใหม่ข้างเดียว
มันจึงได้ตัวใหม่
นี่ใหม่ข้างเดียว
แม่น ชื่อจังใดก็เจ้านะ ฮะ เอ้าถามชื่อก็บ่บอกบัดนี้
ไข่หรือว่ามันขั่วไข่หรือว่า
เอ้ย
เออ
เจ้าเบิ่งหมดเข่าดีๆเด้อเจ้าอย่าให้ไผใหม่เด้อ
นอนไม่ได้ฝันดีเลย
เป็น
บ่มีความพัน
อ
บ่มีก็ฝันเลืย
ม
บ่
อืมอืมอืม
เออว่าว่าอะไรกับเป็นในฝนตกเมื่อคืนนี่
ฝนบ่ได้ตกเออทางนี้
ฮะ สั่งว่าแท้เอานั่งก่อนนั่งก่อนเนาะ เอ้ย มีแนวอยากถามเจ้าอยู่เนาะ อ่า เป็นยังไงเมื่อวานนี่ รอบแรงๆก่อนสิเมื่อนะคือได้ยินว่า มีข่าวดีล้นทับว่าซั่น
อืม
อ่าคนลุกกุกกัวอยู่ อ่า
คนใช้
โอ
เมื่อวานนี่เด้
้
เออ
ผู้ใหญ่ทั้งใดก็ให้ฝากมาให้
ผู้ใหญ่เออเครื่องของฮะ
โดยนั่นละนั่นละ
ผู้ใหญ่ทั้ง เบาแสนเพิ่นนั่นแหละ
โอ้
แล้วก็เงินสองแสน
โอ้มีเงินพร้อม
แล้วก็ เพิ่น ซื้อเพิ่นจักจะได้ว่าจังไดเพิ่นเอาให้ห้าสิบพันว่านี่
ลืมเลย
อ
ซื้อของกินื
ม
จังใดก็ซื้อเพิ่น
ลืมชื่อเพิ่นแหละเนาะ
เขาสิว่าจักจังไดเขาว่าคือซื้อต่างประเทศ
เออ
เพราะว่าบ่เป็นผู้
อืม
ผู้ขาวๆตัวผู้ใหญ่ๆ
อ่า โอ
มัดผ้มอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าทางบ่เวียดก็บ่จักชื่อเอ้ยเราคือกัน
อ่า
<laughs> ว่านี่เนาะทางบ่แสนเพิ่นเอาเครื่องเนาะอ่าเครื่องเสื้อผ้าหน้าแพรนี่แหละเนาะ อ่าผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่ทางสวรรค์
นอนจริง
โดย
อืม ทางสวรรค์ พี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมาให้ทางง่ายเพิ่นเป็นไงเครื่องของมีตัวพอดีงามอยู่บ่
มีแต่ตัวงามๆ
เออเออเออได้จักตัวแล้วทางง่าย
ได้หลายโต
อืมคู่กันอยู่บ่
คนน้อยเด้อ
คนน้อยก็คู่
เออ
พอดีเป๊ะเลย
พอดีเป๊ะ
เออเออบัตรอัน ชุดนอนบ่นอนอัน ข่อยท่วงวานนี่เด้ซะให้ไผอันชุดผู้หญิงนั่น
สุดผู้หญิงอ่ะอยู่ในกระเป๋านั่นแหละ
แม่น เออ
ยังยังหาเจ้าของบ่พ้อ
เนาะ
อืม
<laughs>
เจ้าของบอก
เออยังหาเจ้าของบ่พ้ออยู่
คือว่าแหล้วเนาะใช่ก็มีเอกมันล่ะ
ปลาไปหันแล้วเนาะ
เห็นชุดผู้หญิงฉันแล้วบ่ได้คิดฮอดเมียบ่
บ่อยากว่าแล้วนะ
<laughs>
แล้วอายเขา
เดี๋ยวอายเขา
เออยันว่าฉันดอกเนาะ ฮ่าไอ้ดอกเอ้ย
สัมผัสหลายก็สิเว้าบ่เป็น
<laughs>
เออเขาเว้าบ่เป็น
น้ำกินบ่
ได้น้ำกิน
เอาบ้าดีแต่บ่จกน้ำละ
ไปตักเอาของกินนี่บ่เนี่ย
ไปตักเอาที่พุ่น
เออ น้ำน้ำหนองบ่หรือว่าน้ำน้ำก๊อก
น้ำน้องเฮ็ด
คือใสแท้
เฮ็ดหัวไว้งัวบ่ได้กินแล้ว
เออเอาน้ำสะ
เออน้ำน้ำน้ำพลนั่นแหละ
น้ำหนองน้ำสะเฮานี่ อืม
เออเฮ็ดหัวอันขันไว้
อ๋อแต่ว่าต้มเรื่องอ้ายเด้อเดียวนี่อยู่พื้นพุ
โดย
ขี้คุย
ช่องมึงนี่
อืม
ขี้คุยบ่ได้จำจักดีติ
นี่ <laughs> ยันว่าเนาะกินหลายไปหลายว่ายันเป็นนิ่วแหละ
แม่นเราเคยกินแบบนี้
อืม เออก็บ่เป็นหยังเนาะ
ก็บ่
แต่ผู้บางคนเพิ่นก็กินน้ำบ่ได้คือว่าได้ยันเป็นนิ่วเป็นหยัง
ผู้บางคนกินบ่ได้
อืมเสียเงินเติมว่าซั่นซะ
เคยกิน เคยกินน้ำสะอาดเนาะ
อืมเป็นจังได๋ซะหลังจากกินน้ำอ่าผาแดง ผาแดงว่าแสนซื้อมาให้กับกินน้ำที่ตัวได้แซ่บกว่ากัน
ต่างกันจำได้ติ
แต่
ความแตกต่าง
ซ้ำเคยกินน้ำอันนี้ก็แซ่บน้ำอันนั้นก็แซ่บ
เอ่อ
บางเทื่อก็กิน
แต่ว่าผู้บางคนนี่เคยกินน้ำนี่แล้วไปกินน้ำไปซั่นไปเจ็บท้องได้
บ่อิ่ม บางคนก็บ่อิ่ม
แม่น เป็นอันบ่แล้วว่าซั่นซะ
เอา
อืม
เด้อ ระวังเด้อมื้อนี้เด้อ
เห็นละ
ไผใหม่
ถือว่าอันนี้นี่มีแต่ว่าโลบ่บัดนี้อ้าย
อันหัวตัวใหม่บ่
ฮะ
โลเป็นไม้เป็นหยังมาบ่เรื่องเฮือนนี่บัดนี้
หม้อเก่าบ่ยังยังตัวเก่าบ่
เออสิว่าแนวนั้นนะ
เอ่อทั้งบ่แสนเพิ่นนี่ละบ่เรื่องไม้เรื่องหยัง
โอ้เปลี่ยนใหม่แล้วพี่น้องเนาะ
อืมเพิ่นถามราคาแล้วคือว่า
เอ่อ ประมาณจักตัวก็ไม้เพิ่นเว้าสู่ฟังอยู่บ่
สิบสองโตเพิ่นว่า
สิบสองตัวโอ้
สิบสองตัว
สิบสองตัวบ่บ่รวมทั้ง
หรือว่าเฮาได้ยินบ่คักก็บ่ฮู้
อืมเหมือนเหมือนหกสิบปลายพุ่นจักเนาะยังพอเฮือนหลังหนึง
พูดแล้ว
ไม่ไม่ไม่ยาวเราไหลไม่ยาว
อืม เออบ่ได้ลายตัวมันสั่นเนาะ
ในตัวสันหลาย
จักเอิ้นเพิ่นเอิ้นไม้หยังมาละไม้ขาวไม้สียัวไม้ตรงไม้แปรโอ้ยหยังต่างๆอะนะ
ไม่ค้างไม่เออ มีชื่อหลายอย่างเนาะอะไรกันนะ
แม่นอันนี้นี่เพิ่นเอิ้นไม้หยังอันนี้ สุดว่าเฮ็ดตัวนี้มันนี่
จังหวะ
<laughs>
เฮาก็บ่ฮู้
โอ้โห เอ้ยเนาะ
ไม่ข้างสอดบ่ข้างสอด
แน่นอน
อืม
คางบ่
ไม่คือไม่ค้างไม่สียัวไม่ตรง อ่าไม่ข้าว
หลายอย่างนะ
หลายอย่างได้เอิ้นบ่เป็นได้บัดที่นี่
รถสองก็มี
เออเป็น
แม่น
แม่และเอิ้นบ่เป็นหลายหลายแนวภาษาเฮาก็เอิ้นแนวหนึ่ง
แม่น แม่น
อืมแต่ละบ้านเนาะบ่คือกัน
แม่น บ่ได้ว่าแต่ละบ้านเนี่ยเพิ่นก็เอิ้นคือกันอยู่แต่ว่ามัน จักสิว่าจังไดนะ
ชื่อว่านะว่า
แม่น มัน
อันนี้ อิหยัง
แต่ว่าเฮ็ดเฮือนเพิ่นเอิ้นว่าไม้แปรมันนี่เออไม้แปรตอกทางสีว่าซั่น
ไม่ข้าวข้าวตอกตอกสังกะสีเนาะ อ่า
แต่ว่าเฮานี่จักสิแม่นไม้หยังละ <laughs> เบิ่งเด้อล่ะเด้ออันหวดข้าวเจ้าน่ะ ไฟลวกขึ้นก้นขี้ชอดจึงพึ่งเอาอีกแล้วบ่ได้กินข้าวแลงเลย
กลางคืนนี่ก็ห่วยเนาะเอาพยางมามุงนี่เนาะ
เออมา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 
อืมเป็นจังได๋นอนคืนนี่คักอยู่บ่
ทัก
คักอยู่เนาะใครใครกลัวหลังเทิงอยู่ติ
โดย
เออ
นอนบ่ได้ไปตาตกใจกูบาดยึกยึกเอากูบาดได้เนาะเห็นลมแห้งคือเมื่อคืนนี่โอ้
เนาะ เออว่าแล้วก็เอ่อเห็นอันอ้ายฮุบเครื่องฮุบของมาหมด ฮะ
เอามาเนี่ย เฮายังบ่ทันได้เฮ็ดประตู
เออ อืม
เออ
เอ่อ
บ่ไล่งอนจ้าหมดฮะว่า ยม
เมื่อวานนี้เนาะอ่าเฮ็ดกระตุกว่าแล้วก็ได้เห็นทั้งอ่าเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามมาเนาะ อ่าเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่ที่นอน อืม
นอนคืนแรก
เพิ่นว่าที่อยู่ที่นอนเป็นจังได๋ว่าซั่นอ่าทั้งพ่อห้างลูกห้าหรือว่าทั้งอ้ายสวนเฮามีอยู่บ่ว่าซั่นที่นอนที่ปูนอนนะ
มีแล้ว
เสื้อนอนเสื้อหยังนั่น
ได้นอนอยู่ได้นอน
อืม
พอดีพอดีนอน
อืม
พอดีอุ่นบ่ซ้ำนี่
เสื้อเสื้อนอนน่ะมีแล้วเนาะ
พอดีอุ่น
เอ
พอดีอุ่น
อ เสื้อนอนนี่มีแล้วเนาะพอเห็น เอฟ ซี มันถามดอกเมื่อวานนี่มันยังแปลนอยู่เด้เออเครื่องของก็ยังบ่ได้เอาขึ้นมา
เป็นศาสตร์เป็น
เออเพิ่นเห็นแต่ชาติเนาะวานนี่เสื้อนอนอ่าทั้ง
หยังติ
เบาสวนเนาะทั้งเบาสวนไอ้สวนเรามีอยู่บ่เพิ่นว่าอ่า ถามเบิ่งในเด้อว่าซั่น
เสียนอนกับบ่ได้มี มีมีมีเสียนอน
ยังบ่มี อืม
ตากไหว
เออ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  เสือนอนเพิ่นนี่มันตัวใหญ่ๆแล้วเนาะบ่คำเนาะเพิ่นหมายถึงนี่ราคาประมาณสามสานี่บ่จัก
เออ พูดแล้ว
เสียนอน
อืม ที่นอน อืม
พอกันอยู่บ่เลย
พอกันอยู่บ่
พอ
เออ
อืม
อย่าว่าให้แต่ลูกนอนพ่อนอนสาดว่าซั่น
อืม <laughs>
นอนนอนน้ำกันกับลูกนะปู
อ่า อืม
เอาผ้าห่มปู
เอาพรมปูเอา
อืม
อืม บ่ถนัดเออกินน้ำมันก็บ่ถนัด
เออเอาไหม
คือกินน้ำค่ำมันออก
<laughs>
ได้ต้มให้ลูกไปจังหน่อยนะ
อืม
อืมผู้ใหญ่น่ะใครอยู่เนาะอ้ายเนาะ
บ่เฮากิน จังไรน้ำค่ำมันนี่น้ำน้ำโพดตัวนั้นมันออกเอง
อืม
โอ
อื้ ม น้ำคำนี่บ่มีเบิดน้ำคำนี่
มี
มาตลอดเนาะ
จักยามแล้งยามฝนติ
แม่น อ่า
อืม
เสื้อเสื้อ
เชื่อเชื่อ <laughs> ก็เรียกว่าเชื่อเชื่อนะโยเนาะ
ไปแล้วเลยเนาะตำปกปกปกครับ
อืม ป้าน้ำมันนี่ก็คันมันนั่นก็เก็บเก็บไว้ก่อนไอ้เอ้ยอันเป็นมะพริกปลาแดกเป็นงัวตัวใดมันเฮายังบ่ทันใช้นะใส่ถุงไว้ก่อน
นี่เลยพี่น้อง
ใช้ไปเทื่อละอันก่อน ถ้าว่าสิเอามาซี่ปะแข่งผ้าแข่งผลเดี๋ยวมันสิเบิดคุณซะก่อน
อะไร
เนี่ยปลาแดกปลาร้าเพิ่นเนี่ยนี่
เออถึกฝนถึกแดดได้บ่
เอ้ามันตากแดดหลายมันก็นี่กันเนาะบ่คำเนาะ
โอ้
น้ำปูน้ำปลานี่นี่คือกันได้อ้ายเอ้ย
มันก็จืดเนาะ
แม่นเบิดคุณภาพมันแหละ
อืมคุณภาพ
กำหนดเพิ่นน่ะ
โอ้ยบ่ขาดแล้ว
เป็นจังไดล่ะใช้สบู่เพิ่นเมื่อวานนี่
หอมคักบ่สิ
ครับ
คักเนาะ
เออ
เออ คักอยู่พี่น้องไอ้หอมดี แต่ว่านี่ก็เป็นไปได้ก็ว่างๆก็เอาออกซะเด้ออ้ายเด้ออย่าว่าซั่นว่าซี่เด้อเฮาย่านแบบเอ่อที่เจ้าเองนั่นแหละเนาะมันแคบนี่นะก้มมาโปะเขานี่
อันนี้ คิ้วแตกเลยเนาะ
คิ้วแตกโอ้ย
เอาซุ่มไพ่ได้อย่าซุ่มไพ่เด้อ
เออบ่ได้ยิ้มก็ได้ย่อยแล้ว
ซุ่มไพ่ไว้
<laughs>
ไว้ซุ่มไพ่ไว้
อันนี้เฮือนรถผู้ใดจะอ้ายนี่
อันนี้ฮะ
ด้วย
เครื่องรถในเฮือนนี่แหละ
เออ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 พูด งัวเพิ่นก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่านี่นี่มีแต่ว่า รอเนาะรอถามทางบ่แสนหรือว่านี่ก่อนเนาะคันว่านี่ก็เอาดินเอาดอนเข้ามาพี่น้องเนาะ เอาดินเอาดอนเข้ามาถมพี่น้องเอ้ย แต่เพื่อนก็สิ เกิดจากสูงเติบอยู่เด้พี่น้องเนาะก็สองชั้นพี่น้องเอ้ยเป็นเฮือนใหม่เฮือนหยังคืออันนี้ก็ ถือว่าสูงอยู่เนาะ อ่า พี่น้องเอ้ย ถือว่าพาอันนี้เพิ่นก็เอานี่มาเอ็มแทนเนาะ ตัวนี้ถือว่าจบแล้วบ่อันนี้เนาะ อ่าตัว ลักก็พอดีกระทัดฮัดพี่น้องเนาะอ่าบ่ใหญ่บ่โต อ่าบ่ใหญ่บ่โตพี่น้องเอ้ย
เขาก็ต้องได้เฮ็ดขึ้นใหม่
อืม
แต่พูดดูดิเอาดินใช้ก็เตะก้าวได้นะ
ป้าไปท่านไปท่านก่อน ได้ ป้าไปท่านก่อน อ่าโตมาแล้วบาดโปร่งโป่งเป่งเนาะ โอ้ ลักแล้วก็บ่ใหญ่บ่โตพี่น้องเอ้ยเนาะคุณ ดมมาแห้งก็ คักแล้วนะอันนี้ ตะปูเพิ่นก็โอ้ตอกเด็บใหญ่เด้ออีนี่ สำราบอยู่ ตบไม้แห้งพอดีมันเลิกตืมแล้วนี่ อ่า ไงบ่แสนเฮา รอบค่ำๆเนาะอ่าเป็นยังไงเรื่องเฮือนเล่าบ่แสนบัดที่นี่
ง่วงนอน ง่วงนอนตอนค่ำหน่อยเลย
เอ่อ
<laughs> สบายดีพี่น้องเนาะสบายดีเด้
โดย เรื่องเฮือน
อ
เรื่องเฮือนเรื่องอย่างนั้นแหละเนาะ
เพื่อนกะคือว่าแล้ว
ขั้นตอนต่อไปคือหยังบัดนี้ทุบก็ทุบแล้วม้างก็ม้างแล้ว <laughs> เอาเอาดินเข้าบ่บัดนี้
เออ อันตอนต่อไปก็ เบิ่งก่อนแล้วเนาะเฮาก็เฮ็ดไปตามสเต็ปมันนั่นแหละ
อื ม
อ่ารับแรกอ่ะ อ่าเรื่องค่าซุมค่าสร้างเครื่องของวัตถุเฮาแหละบัดนี้มัน
โอ้ว่าแล้วก็เรื่องเงินค่าชมค่าสร้างเป็นได้มีแล้วบ่
อ่า ค่าสร้างน่ะมีอยู่หมื่นห้า
โอ้
อ่ามีอยู่หมื่นห้าบัดนี้ค่าเครื่องเฮาก็ ค่าเครื่องเฮาก็ยัง ยังบ่ทันได้มีค่าเครื่องซื้อเครื่องน่ะ
โอ
อ่าแต่ว่าข้อยไปเอาราคาไว้แล้ว
้
ราคาซื้อเครื่องซื้อไม้ซื้อตอกกันนะ
อืม โดยโดย
อ่าคือว่าอะไรมันมีเป็นบางส่วนที่อะนะ
โดยถือว่าเป็น
อ่ามีเป็นบางส่วนแต่ว่าเฮาก็อยากสมทบกันอยากช่วยกันสินะผู้ใดอยากช่วยก็ช่วยเข้ามานะ
โดย โดยมีหลายทางยังดีเนาะว่าซั่นซะ
อ่าผู้ใด ผู้ใดมีชำอ่ามีผู้เล็กผู้น้อยมาสมทบกันสินะ
ช่วยๆกันเนาะ
แต่ว่า ถ้าผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็หนักเด้อ
ตักนั่นแหละ
อ่าหนักเพื่อสิเฮือนแล้วเป็นหลังนะก็เลยว่า
นั่นแหละจึงว่าเคยได้ยินว่าถามเรื่องไม้เรื่องหยังได้ถามเบิ่งเนาะอืม
เออถ้าว่าผู้ใดมีหยังก็มาแจ้งกันสินะ ถ้าผู้ใดมีหยังก็มาแจ้งกันว่าเออมีค่านั้นค่านี้ก็แจ้งกันไปสินะ
โดย
สมทบกันแม่นบ่ล่ะ
โดยโดย
อ่าถ้าว่ามันโว้ปุ๊บโดยเฉพาะนี่ก็น่าเติบอยู่
ผู้เดียวนี่ก็คือว่าแล้วเนาะถ้าว่าเจ้าเดียวนี่
ว่า เออไปเรื่อยๆแหล้วเราก็กำลังเข้ามาก็ มันก็บางเทื่อเนาะก็ยังสิว่าจักสิว่าจั่งใดนะ
นี่
อ่าเราก็
ยัง
อาศัยแนว เว้าตรงๆก็คือทั้งอาศัยทั้ง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละที่ว่าเพิ่นมองเห็นเพิ่นอยากช่วยหยังเพิ่นก็ช่วยเข้ามานะครับว่าบ่มี
โดย
ผู้ใหญ่เพิ่นสมทบเข้ามาหรือว่าสนับอ่าเฮ็ดให้เราก็ไปบ่ได้คือกัน
โดย
นะ มีตามงบประมาณนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปเรื่อยๆเนาะ
เฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับว่า
เออ
จักสิได้ส่ำใดหั้นนะ อ่า
นั่นแหละ พอดีก็เห็นเจ้าจอดถามไม่เอาแล้วว่าฉันจังไดเนาะบ่แสนงบพอเบิดละบ่ว่าฉันเลยถามเบิ่งก่อนนะเนาะ
<laughs> ถามมาบอกมาแจ้งพี่แจ้งน้องนี่แหละ
เออนั่นล่ะ
อ่าบางเทื่ออ่าค่ามีไม้มีตอกอ่ะจักเบิดเท่าไรบัดนี้แม่นบ่ล่ะเราก็ต้องหรือว่าเราไปเอารายการเออมันเบิดเท่านี้เท่านี้ก็บางเทื่อบางท่านเพิ่นอยากสมทบมาก็มีแม่นบ่ล่ะ
แม่น แม่นบางเทื่อ ทางข่อยได้ชาเล็กตะปูทางบ่าวสาลีได้ชาอ่า
เออ เออ
หยังเนาะอ่าเพิ่มเติมกันทางสีผู้ละเพ่นจงเพ่นก็ว่ากันไปเนาะอ่าถ้าไม่เพิ่นฮู้ไว้ก็ดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยบ่แสนเรามีเบิดแล้วว่าซั่น
เออ แม่น บ่ได้บ่แม่นมาถามแล้วมีเงินซื้อใด
เออ นี่ <laughs> คือคือถามเบิ่งเนาะอืม
ยังบ่ได้มีจักกีบ ยังบ่ได้มีจักกีบใดเราก็แต่แต่ว่าเราก็ไปต้องเรามันต้องได้ถามน่ะครับบ่ฮู้ก็ถ้าว่าเราบ่ฮู้ราคาก่อนเราก็แจ้งเพิ่นบ่ได้ว่าเออมันเบิดเท่านั้นเท่านี้แม่นบ่ล่ะ
เนาะ แม่นแม่น
อ่าเราก็เราต้องได้ถามก่อนอยู่แล้ว
เอารายละเอียดมาก่อนเนาะว่าซั่นซะคือเป็นค่าไม้ค่าสร้างเขาก็ต้องได้ฮู้ก่อนอยู่แล้ว
อืม แม่น ก่อนสิเริ่มเริ่มเฮ็ดมันก็ต้องได้รู้ก่อนอยู่แล้วว่ามันต้องมีหยังเออเท่านั้นเท่านี้แม่นบ่ล่ะ
แม่น โดยโดย
อ่าเอฟ ซี เพิ่นก็จั่งสิได้ฝากมาถึกเนาะ
แม่น
อ่า
นั่นแหละ
เอาไว้
เห็นยังนะบ่จิต จะเห็นยังฮะก็เห็นอยู่เด้อ
ขโมยขโมยกระตุกไปเห็นน้ำมันก่อนตึกเสเสเสน้ำมันก่อน
เออ
เนาะเอาใส่แต่น้ำมันเลย
เนาะ
ตัดเข่าตัดน้ำ
คอยชงชัยแต่ผ้าแดงเดี๋ยวนี้กระจกชัยน้ำมันเปลี่ยนเป็นผ้าเขียวเด้อ
อีกคนหลังก่อน
ฮะ
ว่าไม่ค่อยว่าน่ะ ค่อยง่วงนอนอยู่ดิ
อ่าเนาะ
มาตี เอ็มร้อยเอาอยู่ป่ะ
ฮะ
เอ็มร้อยเอา
อืม
บ่ได้กินเนี่ยบ่
อยู่ป่ะ
เนาะ
ใครรุ่นซื้อบ่ได้กินน้ำมูจะจะกึกจับ
เราบ่ได้กินดีได้ แม่น เมื่อนำกันก็เราออกมาชุดทาง
สั่งเป็นแค่นี้เนาะ ฮะสั่งเป็นแค่
ได้เลย
ฮะ
เรียบร้อย
เร็วเร็วเร็ว โอ้ยนั่งคุย เล็กๆหน่อยๆก่อนเนาะ
อืมไปแต่พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ ไปเนาะ
นี่
ห่วยเจ้าของหดเข่าไปไหนแล้วเจ้าของหดเข่าเขานี่เนาะ โอ้ยไผไม่หดเข่าแล้ว โอ้ยดังไฟให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ยเราจะไม่ได้กินข้าวแรง
ตริง ก็ยังไม่ได้กินนะชื่อมาผมกินอีก
อ่าเด้อ คนลุกกลัวเนาะ มาพากันเฮ็ดหยังเนย ฮะ เฮ้อดู มึงได้ทุบอีกบ่น่ะ อ่า
กลางเนาะ
เช้านี่ฮะ ไม่ได้ถมดินนะ
ได้ยึดใหม่แล้วเฮาบ่ยึดใหม่เฮาบ่นี่ใหม่เฮา
ไม่ได้ถมดิน
อืม
ขึ้นนี่ก็ห่วย
ตั้งไว้ซื่อ
เผลอเผลอได้ฮอตซิกฮอตจัดมาเที่ยงใหม่พุ่นนี่น่ะ
จับไม้แล้วเบิ่งมัน <laughs> หน่วยทั้งนั้นต่ำแล้ว
แม่นสร้างเพิ่นเฮ็ดลีบ เพิ่นโอ้ย
ต้องได้มันต้องได้เฮ็ดไม้เบิดอยู่แล้วนี่นะ
ต้องได้ซิกได้อย่างใหม่แหละเซเบิดแหละ
แม่น ดีบ่ดีบางทีอาจจะได้ง่ายออกแต่บ่นี่นะกันเอาเพิ่นนี่ดีนะ
อ่า สร้างมาเบิ่งก่อนเนาะ
เพิ่นกับเพิ่นใช้อันเดอะเสาอันใหม่ต้องจับน้ำเทียงใหม่
คอยเฮ็ดเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยไป
เนี่ยทีละเล็กทีละน้อย
ทุบปอกๆที่ข่อยเอ็นเบิ่งมิ่นกินนี่
เฮ็ดหยัง
เอฟ ซี เพิ่นว่า คือพากันรวยแท้ว่าซั่นเฮ็ดเฮือนแล้วพากันทุบทิ่ม
เดี๋ยว เฮ็ดได้ไดจ้ะ ให้อันเอาก้อนบ่เก่านี่บ่ซั่นก็
และนี่นี่จักสิว่าจังไดเด้อพี่น้องเด้อคือเฮือนนี่เฮามีแบบแผนเฮ็ดไหมเนาะ
อืม
อ่าคือตัวเก่ามันอยู่บ่ได้แล้ว หนึ่งมาเฮือนเฮามันก็บ่แม่นเฮือนดินพี่น้องเอ้ยมันสิเป็นเฮือนไม้
เอาจังซี่ซะเว้าบ่มันเบิด ผู้ใหญ่เพิ่นพอใจอ่าสิเฮ็ดใหม่ให้
โดย
แต่ตัวเก่านี่ เพิ่นให้ฮื้อ
แม
แล้วก็
่ น
เออเพิ่นมีงบ เฮ็ดให้ใหม่สินะ
โดย
อ่าเฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนั่นแหละ
แม่น
อ่าแต่ว่าเออเพิ่นว่าเออลูกเอ้ยเนาะซื้อปูน มาสาบเอาตัวเก่าเด้อหรือว่าซื้อบล็อกมาก่อเพิ่มขึ้นตัวเก่าเด้อเฮาก็ได้เฮ็ดตาม
ว่ากันอีกแบบนึง
แม่นแต่ว่าถ้าว่าเออลูกเอ้ยเนาะอ่าฮื้อออกใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่อิหยังใหม่มันแหนมหนาเฮาก็ต้องเฮ็ดตามนี่นะ
แม่น
เออ
ตามเพิ่นสั่งแล้ว
โดยโดย
แม่น นั่นล่ะพากันทุบปอกๆมาหั่นโอ้ยคือพากันรวยแท้ว่าซั่นเพื่อนเฮ็ดแล้วก็พากันทุบว่าซั่น
ไปได้หยอกใช่
โอ้ ยว่าเนาะ อ่าหรือว่าเพิ่นยังบ่เข้าใจบ่ว่าเนาะเลยอธิบายให้เพิ่นฟังซะก่อนจักหน่อย อ่านี่คือตามจุดประสงค์ของผู้ใหญ่เพิ่นเนาะเพิ่นอ่าว่าให้ทุบกระทุบพี่น้องเอ้ย
คือเสียดายอยู่บ่สะอ้าย
ฮะ
คือเสียดายอยู่บ่
บ่ได้เสียดายแล้วเพิ่นว่าสิเฮ็ด
<laughs>
ถ้าทุบแล้วบ่เฮ็ดนี่ป้าดูได้เนาะ จังสิว่าจังได๋
มีสองเทืองให้เจ้าเลือก
อืม
ทุบแล้วบ่เฮ็ดให้ว่าจัง
อ่า
<laughs> มันเราก็อ้ายเราสิว่าห่วยซ้ำถกน้ำมันอ่าแอดซังใส่กล่องไผ่แล้วเราว่าลูกวูพร้อมบาทแล้วแหละ
บ่ยากเนาะเพิ่นเพิ่น
อืมเพิ่นในนี่
ดอก
แต่ว่าเฮาเบิ่งแต่ตาเปล่าเสานี่มันก็ชี้แล้วเสาเรานี่
เพิ่น โอ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ็ดหรือเพิ่นจะคิดแล้ว
แม่น
เพิ่น
เรื่องของเรื่องเสานี่น่ะตอนเว้าสาลีสุกน่ะมันงื้อง่างบ่ได้บ่ตาอันนี้น่ะ
เอาน่ะเบิ่งกว่าน่ะ
เออมัน
นี่เด้
ให้ให้กลัวแขวคนเฒ่า
ฮะ ระวังเด้อเนาะเฮ้ยเว้าแล้วก็น้องๆเพิ่นพากันมาจ้องฮึบรู้ได้นี่น่ะ
จะไป มา ทุบลงหันบ่แห้งแล้ว
มันงื้องเบิดได้น่ะ
อืม
เออ
ย่านอยู่ได้ว่าอะไรกัน
ระวังเด้อระวังเด้อ ฝนตกฟ้าลงใหญ่น้องๆเพิ่นมาใกล้ได้มันเนื่องทึบลงมานี่โอ้ยหนักในเลยแหละ
สะอุ้ยได้ยาเอ้ย
ว่าแต่หวดเข่าน่ะใช้มีผู้เบิ่งอยู่บ่
ชะอุ้ยชะอุ้ยเออ
อืม สุอุ้ยน่ะแปลว่ายังไง
ซุมไพ่
สุมไผ
เออ
ไพ่วัดเข้า
อืมเอ้าคือกันบ่กับมันบ้านเอเวียง
คือการอุ้ย
บ่
อุ้ย
อุ้ยน่ะไผเนาะ
อุ้ยไพ่
อืมสะ
ดงนี่ดงนี่ก็เฮือนเหรอ
ดงนี่ก็เฮือน
เออ
อืม คือกันอยู่เนาะบางคำกันเนาะ
นี่ ถ้า ถ้าถ้าแม่นะเบะใช่ป่ะแม่
เบะ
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 พ่อเด้
แม่นติว่าติ
เออเตะ
พ่อกับพ่อคือกัน
เออพ่อนี่พ่อกันเนาะ
เอ่อ เมนาเตะ พ่อน่ะพ่อ
พ่อกับเพื่อ
เอ่อ
หลายคนหลายว่าเด้
เนาะ
แต่ก็
ภาษาก็บ่คือกัน
นี่แต่ว่าชุมเจ้ายังดีได้ชุมเจ้าฮู้ภาษาอันนี้ คือชุมทั้งเขาว่าเวียดว่าต้านี่แล้วแหละแต่ว่าเพิ่นเว้าภาษาบ้านเพิ่นนี่แม่น
บอก
อีหยังวะ
เออ
อืมเอาละบัดที่นี่
แต่ว่ากระเบื้องของเจ้าบ่อ้าย
กระเบื้องไอ้พ่อนำมาให้
เออกระเบื้องแอร์พอนำมาให้
เออว่าสิรับเฮ็ดเฮือนให้เพิ่น
ฮะ
อืม
ว่าสิรับมุงให้เพิ่นเฮือนเพิ่นหลังนั้นเพิ่นซื้อเรือแล้วก็
อ๋อ
ว่าสิเฮ็ดงานให้เพิ่นแล้วก็จะเอากระเบื้องกระเบื้องนี้กระเบื้องตัวเรือนี่
อืม
อืมอืม
ให้เฮา
อืมอืมอืม
ก่อมันน่ะ
โอ้มันผลเดือนให้เจ้า
เออแล้วได้เฮือนเรายังบ่ทันแล้ว
เออ
แนวนั้น
เออเออเออ
แค่นี้ฮะ
จังหวะ
ฮอดบ่ร้อย
บ่
หรือห้าสิบ ประมาณห้าสิบเนาะ
ถ้าบ่มีโครงการเฮ็ดอิหยังก็ดีสินะแต่ว่าเพราะว่าแบบป้าไว้ที่สินะแนะนำเลี้ยงกบ กระเบื้องครับได้
เฮ็ดแนวใด
เอาเลี้ยงกบเฮาผังเลยนะ
พังซักซักหั่นบ่
เออครับครับ
อ๋อ
สมมุติคือบ่มีแผนการเฮ็ดอิหยัง
อืมอืมอืม
อ่าเลี้ยงกบ
แต่ว่ามีแนวเฮ็ดกะป้าก่อนเนาะ
ตอบโจทย์ได้
อืม
เออชาเห็นในคลิปเนาะ
อืม นั่นล่ะ
ก็บ่ฮู้ว่าแพทย์นึงเท่าไหร่กระเบื้องให้เนาะ
ไผก็บ่บ่ค่อยอยากอันนี้เด้เดี๋ยวนี้ไผก็มีแต่โลซิ่ง
หวยบักละไปหัวเข่าหมดฮะไปไป
ไปนี่นะ
เออไปเบิ่งเด้ข้าวบ่ได้ชุกได้หำเว้ย
ไปนี่ไหมสู้มา โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่
เออ ยายว่าอ้าวอยากกินข้าวคือบ่มีแนวกินว่าซั่น เออตกค่ำแลงมาหิวข้าวบัดว้ายข้าวก็ยังบ่สุกว่าซั่น
สิทุบมาพี่ก็บ่ได้นะเฮ้ย
บ่ได้บ่
มันค่าขี้ดินนี่เนาะ
เออ
ต้องมาทางหลังเนาะ
แม่นเอาไปโลดทางใดกะ มันออกแล้วแม่นพ่อนะไอ้
เออ
ฟาดทุ
แข็งว่ะ
ยังแน่นอยู่เด้ อึบ อึบ อืม
เรียบร้อย
อ่า เนี่ยใดก็มีแต่ว่าบอกน้องเพิ่นแหละเธอเจ้าไว้ที่บ่ใช่อ้ายยึดตีนเสาไว้ที่บ่
บ่
ไปก่อเลย
ก่อเลย
ว้าว
ก้อนบล็อกอันนี้
โอ้ แบบ เรียวๆเลยนะอันนี้เนาะ ถ้าเกิดว่ามันบวมมันชุดก็แม่น เอียงเลยเฮือนนี่
เออเอียง
อืมตัวเสานี่ได้อยู่ยังแน่นอยู่มีแต่เสานั่นแหละเนาะอันตรายเลย เอาละอันกะ
พอดีเป็นที่ดิน
แม่น
คูนขึ้น มันจังบ่เสีย
แม่นแม่นเอาละ แต่ว่าคันว่าเป็นไปได้เนาะคันว่าคอยทุบมันยังเป็นก้อนเป็นหยังหรือว่าต่อไปบางเทื่อบางที่นะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามันได้แบบนี้ บางเทื่อบางที่มีเงินหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในให้เนาะ อ่ามันก็สามารถเก็บเพชรได้พี่น้องเลยแต่ว่าเฮาทุบแล้วมันบ่แตกนะ
มันบ่แตกเนาะ
แม่น คันว่ามันแตกก็คือแบบนี้แหละพี่น้องเนาะเอาเข้ามาคูนเลย อ่าถมเลย
ตัวใดมันบ่แตกก็เก็บไว้บ่
อยู่ถ้าความคิดเอ่อ
เนาะ
น้องว่าแบบฉันแหละเนาะ เก็บไว้ก็เก็บแต่ว่าบ่เก็บไว้ก็บ่เป็นหยังเนาะก็ สุดแล้ว ถ้าเกิดว่าเฮาคิดว่าเออบางเทื่อบางที่เนาะมันอยากเฮ็ดห้องน้ำห้องในแต่มันยังสามารถเก็บเฮ็ดได้ก็มันก็ประหยัดงบไปอีกสินะ อืม
ได้ใส่ได้เนาะ
แม่นนั่นล่ะนั่นล่ะ อันอันนี้คือความคิดส่วนตัวของบ่าวเวียดเด้อพี่น้องเด้อ เกิดสิว่าโอ้ยเนาะ <laughs> เว้าหลายแท้ว่าซั่น อ่าอันนี้ถือว่าชุมนี้ยังพันโก้หน่อยเนาะเนาะ
บ่
โอ้เอาเอามาแล้วป้าไว้นี่เลยนี่ อืม อืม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  เอาอย่าอย่าพากันแล่นเล่นเด้อจอยล่มเด้อเสาตีระวังได้เสาตีมันนี่เบิดละได้นี่ อ่า แล้วพี่น้องเอ้ยนี่อาจจะเป็นเฮือนไฟเก่าพี่น้องเนาะ เฮือนฟืนเฮือนไฟเก่าเพิ่น อ่ะโอเคพี่น้องเนาะทางบ่เองขอตัวลำลาสะก่อนพี่น้องเอ้ย ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเอาพี่น้องเอ้ยใช่ขอตัวลำลาสะก่อนพี่น้องเนาะสบายดีเด้อ